Top of the World ในวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ชวนเที่ยวเวียดนาม ในช่วงอากาศสบายที่ซาปา เมืองในสายหมอก ขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์บนยอดเขาฟานซิปัน เดินชมหมู่บ้านชาวม้งที่กัดกัดวิลเลจ ต่อด้วยล่องเรือชมธรรมชาติที่ฮาลองเบย์ ชมโบสถ์สวยที่ฮานอย ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World พบกันในวันอาทิตย์ช่วงสายๆ สบายๆ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีก่อนรับประทานอาหารเที่ยงชมเราก่อนเป็นตัวเรียกน้ำย่อยนะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนที่ออกอากาศอยู่นี้เนี่ย ผมอยู่ญี่ปุ่นพี่ตะเกิงอยู่จีนในเส้นทางสายไหม
ซึ่ง
ใช่ไหมครับ
หลายคนถามมานะว่าเส้นทางสายไหมเนี่ยถ้าจบทริปเดือนเมษายนแล้วเนี่ยปลายปีจะมีอีกไหม มีนะฮะ
มีมีคนอยากไป
เพราะว่าเส้นทางสายไหมเนี่ยต้องบอกว่าคลาสสิกนะฮะไปเมื่อไหร่ก็ ประทับใจกันเมื่อนั้นนะฮะหวังว่าเราจะได้มีโปรแกรมเนี่ยบอกให้กับทุกท่านได้ทราบเร็ววันนี้นะฮะ
ครับ ครับคือเส้นทางสายไหมเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่ถือว่าเป็น signature ของ Around the World เลยเพราะว่าเราเจาะลึกเราไปแล้วไปศึกษาพี่พี่ตะเกิงต้องใช้ว่าพี่ตะเกิงศึกษาเรื่องเส้นทางนี้มาอย่างละเอียดเวลาไปกับพี่ตะเกิงเนี่ยเหมือนพก
ฮะ
thumb drive ที่รวบรวมข้อมูลสารคดีติดตัวไปด้วย
ผมเป็นเด็กเดินถือ ถุงย่ามตามพระถังซัมจั๋งมั้ง <laughs> สมัยก่อน
<laughs> สมัยก่อนเมื่อชาติที่แล้วไม่แน่นะพี่อาจจะเป็น
<laughs> แต่เราพยายาม
ตือโป๊ยไก่ <laughs> เมื่อชาติที่แล้ว
<laughs> ผม เป็นม้าผม
<laughs>
คือเราพยายามทำให้ดีที่สุดในแต่ละทริปนะฮะเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยต้องบอกว่าการท่องเที่ยวเป็นงานศิลปะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นงานศิลปะเนี่ยมัน จะแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกครั้งไม่ได้ แต่เราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดในแต่ละทริปนะเหมือนอย่างไปดูแสงเหนือ
ครับ
นะคือเราเตรียมพร้อมหมดแล้วล่ะนะส่วนแสงจะเห็นไม่เห็นเนี่ย
แสงมันจะมาหรือเปล่ามัน
ขึ้นอยู่กับโชคชะตาฟ้ากำหนดแล้ว
อันนั้นมันขึ้นอยู่กับฟ้าละแต่ว่าทุกทริปเนี่ยมันเราได้คือผมจะบอกว่าทุกทริปเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างรวมทั้งตัวพวกเราเองด้วยเนาะ
อ่า ครับ
เราก็ได้เรียนรู้ว่าเราจะปรับปรุงพัฒนาบริการของเรายังไงให้ดีขึ้นให้กับให้ลูกค้าประทับใจมากขึ้นคือบางทริปอาจจะมีบางจุดซึ่งเราต้องเสริมตรงนั้นเข้าไปอีกนิดนึงเติมตรงนี้เข้าไปอีกนิดนึงใส่ชูรสลงตรงนี้ลงไปอีกนิดนึงทริปมันก็จะสวยงาม
ฮะ หรือบางทีมันอาจจะหลุดตรงนี้ตอนวันแรกๆเราก็ไปเพิ่มวันหลังๆอะไรเงี้ยนะคือคือต้องเรียนว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียว
นะครับ อ่า ใช่
มันมี คือมันมี network ที่ต้องทำงานด้วย
และรวมถึง
ร้านอาหารโรงแรมผู้คน
รวมถึงมันขึ้นอยู่กับเทพเจ้าด้วย <laughs> ถ้าเราไปแล้วฝนตกฟ้าร้องกันทั้งวันเนี่ยอันนี้เราก็มันก็สุด แต่การควบคุมแต่เราก็จะพยายามเลือกช่วงเวลาที่ดีที่สุดให้ไปเที่ยวกัน
อย่างที่เราไปแสงเหนือเมื่อ ต้นเดือนเมษายนนะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยสองสามสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเนี่ย คณะหนึ่งที่ไปเนี่ยเจอพายุหิมะเลยนะ ไม่ได้เที่ยวเลย
อืม
สายการบินเนี่ยยกเลิก
อืม
แต่เขาก็โชคดีเขาก็ไปเห็นวันสุดท้ายแต่ว่าไอ้ก่อนหน้านั้นนะหกเจ็ดวันน่ะ
ไม่เห็นเลย
คือขาดทุนหมดเลย
อืม
นะแต่ไปเห็นวันสุดท้าย
ครับ
อีกทริปหนึ่งไล่ไปไปเห็นวันสุดท้ายที่ปลายสุดของนอร์เวย์
ครับ
ของเราไปเนี่ยฟ้าสว่างได้ทำกิจกรรมทั้งหมดเลยล่องเรือขี่ม้าขี่ม้าขี่อะไรเนี่ยแล้วไปเห็นแสงเหนือแบบ
ครับ
เต็มฟ้าเลย
ครับ
เห็นคืนเดียว
อ่ะแต่ก็ได้เห็นไง
นะ
เพราะว่าเราดูเรายังรักษาสถิติไว้ได้ว่าเราจัดทริปชมแสงเหนือแล้วได้เห็น
ก็พยายามที่จะแบบ เออเพราะเป็นการชมแสงเหนือเนี่ยเครียดที่สุดละสำหรับการทำทัวร์
ครับ แต่ว่าเราก็พยายามจัดสรรเวลาที่เหมาะสมในการเที่ยวแต่ละที่นะครับ เพราะว่าแต่ละที่แต่ละแห่งแต่ละประเทศเนี่ยมันมีฤดูกาลของมัน มันมีช่วงเวลาที่เหมาะกับการไปเที่ยวของมัน อย่างเช่นเดือนพฤษภาคมอย่างเงี้ยเราไปล่องแม่น้ำในรัสเซีย คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้จองแล้วอยากไปเห็นรัสเซียในชนบทที่ที่ทัวร์ทั่วไปไม่เห็นเนี่ย
โอ้ผมการันตีเลยนะ
การล่องแม่น้ำเนี่ยสวยจริงๆครับ
ทริปนี้การันตีเลยนะว่าถ้าท่านเดินทางเป็นนักเดินทางมาแล้วทั่วโลกนะฮะอยากจะเห็นรัสเซียใน
ครับ
โอกาสที่พิเศษแบบนี้คือถ้าไม่ล่องเรือเนี่ยไม่เห็นนะ
ครับ มันไม่มีโอกาสได้เห็นชนบทอย่างนั้น
คือทัวร์อื่นเนี่ยนะถ้าคุณไปเที่ยวมอสโกแล้วคุณก็ต้องบินไปที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
ใช่
เขาไม่พาคุณนั่งรถนะแต่เมืองรายทางคุณจะไม่เห็นแต่เที่ยวเนี้ยคุณจะเห็นรัสเซียเนี่ยแบบเจาะลึกมากขึ้นนะฮะ
แต่เมืองรายทางอะไม่ได้เห็น ครับ ครับ ออกเดินทางวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก พฤษภา
หรืออีกแปดที่เท่านั้น
ครับแล้ว
นะอีกแปดที่
ที่บอกว่ามันมีเวลาของมันเนี่ย เพราะว่า เอ่อ เนื่องจากรัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่เวลาหนาวมันหนาวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เส้นทางเดินทางเดินเรือเนี่ยเขาจะเปิดเฉพาะช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเท่านั้นแหละ
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็ปิด
แล้วเรือเนี่ย
งั้นเราไปช่วงต้นฤดูเลย
แล้วเรือเนี่ยจะบอกเลยว่าสบายมากอาหารการกินดี
ครับ ครับ
service ดีนะฮะแล้วก็เมืองสองเมืองที่เป็นเมืองหลักก็คือเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กกับมอสโก
ครับ ครับ
ทันสมัยไม่แพ้เมืองในยุโรป
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าคุณไปเที่ยวเครมลิน
ครับ
คุณมีโอกาส ที่จะเห็นปูตินแต่ว่าอยู่ในรถ
<laughs> แล้วก็เราก็จะมีอีกทริปหนึ่งนะครับที่ไปเที่ยวในสวีเดน คือสวีเดนเนี่ยคนมักมองภาพของเมืองหนาวหิมะหนาๆ แต่ว่าสวีเดนในฤดูร้อนเนี่ยมีความสวยงามทางธรรมชาติที่งดงามมากๆเราจะไปเที่ยวที่เกาะกอตแลนด์นะครับ
ครับ
ซึ่งที่นี่ก็จะมีความสวยงามของธรรมชาติที่มันอยู่กลางทะเล
ฮะ
ก้อนหินมันก็จะถูกลมถูกน้ำกัดกร่อนจนกระทั่งเป็นรูปทรงที่ประหลาด ธรรมชาติที่นั่นก็จะสวย
ครับสวีเดนเนี่ยเอาเข้าจริงนะ
นะครับ
ผมว่าเป็นบ้านที่สองของคนไทยแหละ
ครับ
เพราะว่าผู้คนไปอยู่ที่นั่นเนี่ย หลายแสนคน
ครับ
แล้วก็วันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านสิ้นเนี่ยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยมีขบวนขนาดใหญ่เลยนะซึ่งใหญ่ที่สุดนอกประเทศไทย
ในต่างประเทศ
นอกประเทศไทยก็คืออยู่ที่สต็อกโฮล์ม
ครับ
เกือบ สี่หมื่น คน
ครับ
เดินกันเพื่อที่จะนำ เนี่ย
ตราสัญลักษณ์พระราชลัญจกรของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเดินถวายความอาลัยกันในสวีเดนก็จะเป็นภาพของความประทับใจอันหนึ่งที่ให้เห็นว่าคนไทยเราเนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ไหนในโลกก็ตามเนี่ยก็ความรักความผูกพันที่มีต่อสถาบันของไทยเนี่ยก็ยังมีมาโดยตลอดเวลาเราไปเที่ยวสวีเดนกันในช่วงฤดูร้อนครับแต่ว่าอากาศไม่ร้อนก็คือเดินทางวันที่หนึ่งถึงสิบมิถุนายนทริปนี้เนี่ยออกเดินทางแน่นอน
ถวายความอาลัยเออ สี่หมื่นกว่าคน ครับ ครับ
สำหรับท่านที่สนใจจะจองแต่ว่าอันดับแรกรีบจองแล้วรีบทำวีซ่านะครับทริปไปเที่ยวคิวเบก
ฮะ
รัฐที่ใหญ่ที่สุดของแคนาดาคิวเบกเป็นรัฐที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการเราเดินทางไปคิวเบกวันที่สองถึงวันที่สิบแปดนะครับโดยที่เราบินไปลงที่มอนทรีออลมอนทรีออลก็อยู่ในคิวเบกนี่แหละ
ครับ
เราก็เที่ยวคิวเบกนะครับจากเที่ยวคิวเบกเสร็จเรียบร้อย อีกหนึ่งคืนคือเรานอนที่คิวเบกสองคืนแล้วเราก็จะนั่งเรือออกจากคิวเบกไปเที่ยวทางฝั่งตะวันออกของแคนาดา
ครับ
ในซีกละแวกที่เขาเรียกกันว่านิวอิงแลนด์เราก็จะไปเที่ยวรัฐ Prince Edward ไปเที่ยวโนวาสโกเทียเที่ยวเมืองฮาลิแฟกซ์นะครับแล้วก็มาเข้าสหรัฐอเมริกาที่รัฐเมนทาน lobster กันแล้วก็ไปเข้าที่เมืองบอสตันเมสซาชูเซตส์
แมสซาชูเซตส์
เมสซาชูเซตส์เป็นชื่อที่เรียกยากหน่อยแล้วจากเมสซาชูเซตส์เสร็จเนี่ยเราก็จะมาเที่ยวต่อกันที่นิวยอร์กอีกสองคืนก็เป็นทริปแปลกไม่เหมือนใครก็เชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันด้วยนะครับแคนาดาคิวเบกนะครับแล้วเราก็มีไปดูแสงใต้ที่ออสเตรเลียวันที่สิบถึงยี่สิบเดือนสิงหาคมนะครับไปแอฟริกาแอฟริกานี่ไปดูสัตว์แล้วก็ไปดูความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็เมืองต่างๆที่สวยๆเซาท์แอฟริกานี่จะพิเศษกว่าใครตรงที่ว่าเราบินไปเที่ยวคือไปและกลับเซาท์แอฟริกาเนี่ยด้วยสายการบิน Emirates แล้วเป็นชั้นธุรกิจทุกที่นั่ง
ครับ
นะครับโดยที่เราบินจากกรุงเทพเนี่ยไปถึงดูไบต่อเครื่องแล้วจากดูไบบินรวดไปที่เมืองโจฮันเนสเบิร์กนะครับขากลับเนี่ยเรากลับออกจากเมือง เคปทาวน์นะครับเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นชมธรรมชาติที่สวยงามเราที่แนะนำจริงๆก็คือว่าเราคือนอกจากจะไปดูสัตว์ที่สวยๆแล้วนะพี่นเกิงที่นักล่าทั้งหลายแหล่สุดยอดนักล่าไม่ว่าจะเป็นเสือเป็นสิงห์เป็นแรดเป็นช้างนะครับอีกชนิดหนึ่งมันมีห้านักล่ามีอะไรอีกตัวนะ
อืม
เมื่อกี้สิงโตแล้วเสือแล้วช้างแล้วก็ แรด
เสือดาวมีป่ะ
เสือดาวก็อยู่ในเสือไงพี่ อีกชนิดหนึ่งอ่ะนึกออกตอบมาก็แล้วกันครับ
<laughs> จระเข้อะ
ก็เราก็จะได้ไปเห็นนอกจากนั้นเนี่ยเราจะขึ้นบอลลูนเพื่อไปชมบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติที่นั่นสวยๆด้วยนะครับ
ครับ คือเขาบอกว่าการขึ้นบอลลูนเนี่ยที่มันสวยที่สุดแล้วก็ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเนี่ยอยู่ที่ตุรกีคือคือที่แคปปาโดเกีย
ครับ
แต่ที่เทียบเท่า ตุรกีเนี่ยก็คือการขึ้นบอลลูนดูสัตว์
ที่เซาท์แอฟริกา
ใน แอฟริกานี่แหละ
ครับ
นะฮะ
ก็จะเป็นวิวที่สวยงาม นอกจากนั้นเนี่ยเราไปถึงแหลมกู๊ดโฮปแหลมแห่งความหวังของคนเดินสมุทรสมัยก่อนที่จะต้องข้ามแหลมกู๊ดโฮปเพื่อที่จะฝ่าไปสู่ ดินแดนแห่งใหม่ทางฝั่งอินเดีย คือทางยุโรปเวลาเขาจะเดินทางมาทางเอเชียนี่เขาเรียกว่ามาอินเดีย
ครับ
แล้วเวลาเขาจะผ่านแหลมกู๊ดโฮปเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ ลำบากที่สุดที่จะผ่าฝ่าฟันอุปสรรคตรงคลื่นลมตรงแหลมกู๊ดโฮปไปให้ได้ แต่เราไปกันสบายๆที่สำคัญเนี่ยเราจะไปดูนกเพนกวินสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับ
ซึ่งใหญ่กว่าที่ทัสมาเนีย
ใหญ่กว่าที่ทัสมาเนียครับ แต่ก็ยังไม่ใหญ่พอที่จะสู้กับแบทแมนนะครับที่
เป็นสัตว์เลี้ยงของแบทแมนอีกตัวหนึ่ง
เซาท์แอฟริกา ครับเราก็จะไปเที่ยวเมืองสวยๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่
ครับ
เอาที่เซาท์แอฟริกานะครับ
แล้วก็ตอนนี้ยังมีคำถามนะครับเพื่อที่จะแจกตุ๊กตาไม้ตัวนี้นะฮะซึ่งเป็นหัตถกรรมเก่าแก่ของญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ เป็น handmade นะนี่เป็น
เป็นแฮนด์เมด
handmade ของแท้ผมหิ้วมาจากญี่ปุ่น
สร้าง ประดิษฐ์กันขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เลยนะฮะ
ครับ
คำถามคือว่า ดอกไม้อะไรเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิญี่ปุ่น
ครับ
ดอกไม้อะไรเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิญี่ปุ่นนะฮะ
ตอบมาใน inbox ของ Facebook ของ Around the World นะครับ
โอ้คนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่น กันแบบ หลายล้านคนเนี่ยรับรองเลยว่าตอบกันได้นะฮะเอาละครับ
ครับ เรามีให้สองตัวนี้นะครับ <laughs> สองรางวัลเท่านั้นนะครับ
เป็นตุ๊กตาไม้นะครับไม่ใช่ตุ๊กตายางนะ
คงเป็นไม้แหละพี่ถ้าเป็นยางมันก็คง ไม่ได้ใช้เพื่อการนี้มั้ง
ไม้ยางพาราก็ได้จะเป็นไม้ยางพาราก็ได้
<laughs> อ่าเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวให้พี่สะเกิงพาไปเที่ยวเวียดนามฮานอยซาปากันครับ พอขึ้นไปบนยอดเขาซาปาเนี่ย ยอดเขาซาปามันก็จะ คือมันเป็นเมืองในหมอกอะ
อืม
แต่ว่าไปฤดูนี้เนี่ยดีเพราะถ้าไปฤดูหนาวเนี่ยหนึ่งมันหนาวเกินอุณหภูมิมันจะประมาณศูนย์หรือลบหนึ่งองศา
ใช่ใช่
เรามันก็จะเต็มไปด้วยหมอกเต็มไปหมดเลยซึ่งมันไม่เห็นอะไรเลยแต่ไปฤดูนี้เนี่ยมีหมอกบางๆเป็นเป็นเมืองในสายหมอกนะครับแล้วก็จากซาปาเนี่ยเราก็จะขึ้นพี่สะเกิงจำได้ไหมเราขึ้นไปไหว้พระโดยขึ้นรถรางไฟฟ้า
ฮะ ครับ
ไปบนยอดเขาที่ชื่อฟานซีปัน Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
ต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World ในช่วงสายวันอาทิตย์นะครับครีมกันแดดชิลครับอย่างที่บอกว่าปกติผมขายแต่ทัวร์ไม่เคยขายของแต่อันนี้ของมันดีจริงๆเพราะว่าเราเคยผลิตออกมาจำหน่ายในช่วงโควิดแล้วเราก็หยุดจำหน่ายหลังจากเราออกทัวร์ปรากฏว่าคุณผู้ชมจำนวนมากที่เคยสนับสนุนเราเนี่ยเรียกร้องให้เราผลิตออกมาขายอีกเพราะว่าเป็นครีมกันแดดที่คุณภาพดีซึมซับเร็วคือทานิดเดียวเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อได้อย่างรวดเร็วแล้วก็หลายคนเลยนะครับโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีบอกว่าเป็นครีมกันแดดที่ซึมซับดีมากหลังจากที่ทากันแดดเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถที่จะลงรองพื้นแล้วก็แต่งหน้าได้เหมือนปกติเลยคือมันบางเบาเหมือนกับไม่ได้ทาอะไรเลยแต่ว่ากันแดดได้เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ แล้วก็อยู่ทนนะครับเราก็ผลิตจากสารธรรมชาตินะครับซึ่งสามารถที่จะบำรุงผิวได้บรรจุอยู่ในกล่องสวยงามนะครับปกติราคาหกร้อยห้าสิบบาทเราขายห้าร้อยห้าสิบบาท
ครับ
และถ้าสั่งซื้อสามหลอดขึ้นไปหนึ่งหลอดสามารถใช้ได้หนึ่งเดือนถ้าสั่งซื้อสามหลอดก็ไม่ต้องสั่งอีกสามเดือนแต่ว่าถ้าเกิดไปแจกคนในครอบครัวอีกสองคนก็สั่งซื้อกันมาทุกเดือนนะครับก็เชิญสั่งซื้อกันนะครับครีมกันแดด
สามเดือน <laughs> ช่วงนี้หน้าร้อนเหมาะที่จะใช้นะเพราะว่าออกเที่ยวเนี่ยโอ้โหแดดแรงมาก
ใช่ โหแดดมันแรงมากไม่ว่าจะไปเที่ยวกับใครกับ Around the World หรือไปกับใครคนอื่นก็ตามเนี่ยนะครับครีมกันแดดเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่า แดดนี่พี่เกิดมันเป็นตัวที่ทำให้หน้าแก่ด้วยนะเพราะว่าแดดมันทำลายสภาพผิวพอมันทำลายสภาพผิวแล้วเนี่ยคนก็จะหน้าแก่ขึ้นเร็วกว่าปกติเพราะฉะนั้นอยากหน้าเต่งตึงเนี่ยก็รักษาสภาพผิวให้ดีนะครับทาครีมกันแดดทุกครั้งที่จะออกแดดถึงแม้ไม่ออกแดดก็ตามบางทีเราขับรถเนี่ยไม่ใช่เกิง
ฮะ
แดดมันเข้ามาทางหน้าต่างรถเนี่ยมันก็ทำให้เรา
ยู วี ยูวี
ดำได้นะครับมันก็ใช้ตัวนี้ป้องกันทั้ง ยู วี เอ่อ ยู วี เอ และ ยู วี บี ทั้งสองตัวนะครับ
ครับ
ทีนี้เราพูดถึงทริปที่กำลังจะออกเร็วๆนี้พี่จะเกิงก็คือวันที่ เก้า พฤษภาคมถึง สิบสาม พฤษภาคมนี้ละ เราจะไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่แหละ อยู่ในอาเซียนด้วยกัน
อืม
เวียดนามซึ่งผมถือว่าเวียดนามเนี่ยเขาพัฒนามากในเรื่องของ การ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะ แหล่งท่องเที่ยวของเขาเนี่ยเขาพัฒนาได้ดีกว่าเมืองไทยอีก เขามีการสร้างลิฟต์สร้างรถไฟฟ้าสร้างกระเช้าขึ้นไปถึงยอดเขาสวยๆได้หลายที่เขามีความพร้อมมาก
<laughs> ครับ คือถ้าอยู่เมืองไทยก็ไม่ทำ
เพราะทำไมอ่ะ
โอ้เมืองไทยนี่ต้องอนุรักษ์เยอะ
มันอาจจะมีเรื่องของเงินทอนเรื่องคอร์รัปชันด้วยมั้ง
<laughs>
แต่เวียดนามเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีของสังคมนิยมเขาซึ่งก็เลยสามารถที่จะพัฒนาได้ค่อนข้างเร็วนะครับ
ครับ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับว่า ไปเที่ยวกับเราทริปนี้เนี่ย
ทริปนี้ราคาเท่าไหร่ฮานอยซาปาเนี่ย
สองหมื่นเก้าพัน เองพี่เกิง
โอ้โหสี่คืน
ห้าวันสี่คืน ถูกถูกกว่าตอนที่เราไป
อ่า
สามวันสองคืนที่ไปเที่ยวที่ฮาลองเบย์อีก
ครับ
นะครับ ทริปนี้เนี่ยเราได้นอนโรงแรมดีๆที่ฮานอยเนี่ยโรงแรมที่พี่เกิงชอบที่สุดคือ
ลอตเต้
เรานอนที่โรงแรมลอตเต้ด้วยนะครับที่นั่นนะครับ แล้วเราขึ้นไปบนซาปาเราก็นอนโรงแรมดีบนยอดเขาซาปานะครับ พอขึ้นไปบนยอดเขาซาปาเนี่ย ยอดเขาซาปามันก็จะ คือมันเป็นเมืองในหมอกอะ
อืม
แต่ว่าไปฤดูนี้เนี่ยดี เพราะถ้าไปฤดูหนาวเนี่ยหนึ่งมันหนาวเกิน อุณหภูมิมันจะประมาณศูนย์หรือลบหนึ่งองศา
ใช่ใช่
แล้วมันก็จะเต็มไปด้วยหมอกเต็มไปหมดเลย ซึ่งมันไม่เห็นอะไรเลย แต่ไปฤดูนี้เนี่ยมีหมอกบางๆ เป็นเป็นเมืองในสายหมอกนะครับ
ฮะ
แล้วก็จากซาปาเนี่ยเราก็จะขึ้นพี่สะเกิงจำได้ไหมเราขึ้นไปไหว้พระโดยขึ้นรถรางไฟฟ้า
ครับ
ไปบนยอดเขาที่ชื่อฟานซีปัน
สูงกี่สามพันกว่าเมตรมั้ง
เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศเวียดนาม
ฮะ
เขาพัฒนาอันนี้เนี่ยที่ผมผมคือตัวผมเองเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการสร้างกระเช้าขึ้นไปบนภูกระดึงนะ แต่ว่าที่ผมไม่เห็นด้วยไม่ใช่เพราะตัวกระเช้า แต่ผมคิดว่าถ้าการสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงเนี่ยมันจะตามมาด้วยผลประโยชน์ของการตัดไม้ทำลายป่า ใครจะได้ไม้จากการที่สร้างรถกระเช้าขึ้นไปข้างบนมันต้องมีการตัดต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย แต่ด้วยความที่เวียดนามเนี่ยเขาเป็นประเทศที่เป็นสังคมนิยม เขาก็สามารถที่จะทำอะไร ซึ่งเราก็เด็ดขาดกับคนทุจริตคอร์รัปชัน ใครทุจริตคอร์รัปชันติดคุกก็ติดคุกจริง ไม่มีติดคุกป่วย ประหารชีวิตก็ประหารชีวิตจริงนะครับ เราก็ได้ขึ้นไปเที่ยวบนยอดเขาที่สวยที่สุด แล้วที่นั่นเนี่ยเนื่องจากว่าภูมิประเทศมันเป็นขั้นบันได
ครับ
แบบมันเป็นภูเขา
อืม
เขาก็ต้องทำนาแบบขั้นบันได
คือหมู่บ้านชาวเขาที่นั่นเนี่ย นะฮะสวยงาม
ครับ
นะฮะหมู่บ้านในกัดกัดเนี่ยนะ
กัดกัด หมู่บ้านชื่อมันจะตลกตลกนี่ชื่อกัดกัดนะครับ เราก็จะไปเดินก็เป็นชาวเขานะ มันก็
<laughs> ฮะ
บรรยากาศที่เราเดินเนี่ยมันก็จะเหมือน เหมือนชาวเขาบ้านเรานี่แหละ
อ่า
เพียงแต่ว่าเขาพัฒนาให้มันมีจุดถ่ายรูปมีจุดเช็คอินมีตะกร้าใบโตๆให้เราไปนอนถ่ายรูป
คือเป็นโชว์อ่ะเป็นโชว์เป็นโชว์หนึ่งอ่ะนะฮะการเข้าไปดูหมู่บ้านพวกนี้
นะฮะ ครับ แล้วไอ้หมู่บ้านกัดกัดเนี่ยก็เป็นเป็นชาวม้งดำเป็นชาวม้งก็คล้ายๆหมู่บ้านชาวเขาเราแต่ว่าเขาเขาพัฒนารองรับนักท่องเที่ยวได้ดีทีนี้ทริปนี้เนี่ยพอเรานั่งรถจากฮานอยขึ้นไปซาปาเสร็จพอเราลงจากซาปามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ไปเที่ยวฮาลองเบย์
ฮาลองเบย์นะฮะ
ซึ่งพี่ตะเกิงไปมาแล้วสองครั้งติดต่อกันที่ฮาลองเบย์
ก็ฮาลองเบย์เนี่ยถือได้ว่าที่เมืองฮาลองซิตี้เนี่ยนะถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีการพัฒนา
ครับ
ทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยดีมากนะฮะ
ครับ
ก็คือไปที่นั่นเนี่ยก็ มีขึ้นกระเช้าขึ้นไปดูวิวของอ่าวฮาลอง
ครับ ครับ
แล้วก็ไปฝั่งของเมือง
ครับ
ซึ่งเมืองเนี่ยก็จะมี shopping center
ครับ
นะมีร้านกาแฟเวียดนามเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วก็ไปดื่มกาแฟเวียดนามแบบแปลกๆนะกาแฟ
ครับ
กาแฟไอเนี่ยเขาอะกาแฟมะพร้าวเนี่ยกำลังฮิตเสร็จแล้วก็เข้าไปในอ่าวฮาลองนั่งเรือ
ครับ
เข้าไปทำกิจกรรมจะรู้สึกว่าทริปนี้ไม่ได้ค้างในอ่าว
อ่าแต่เรานอนในโรงแรมที่อยู่ในฮาลองเบย์
ฮะแต่ว่าคราวก่อนเนี่ยเรานอนในอ่าวนะค่าใช้จ่ายมันก็สูงขึ้นหน่อยนึงแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
นะ นอนในเกาะนอนในเกาะ ครับ
การไปที่ ฮาลองเนี่ย บ้านเมืองเขาเนี่ยสะอาดสะอ้าน มันอาจจะไม่มีสิ่ง entertain มากนักนะคนที่ชอบ
ครับ
nightlife เนี่ยอาจจะไม่ได้เจอนะ แต่ว่าถ้าชอบธรรมชาติถ้าชอบพักผ่อนเนี่ย
ครับ
ดี อาหารอร่อย
ครับ
นะอาหารอร่อยเพราะว่าเป็นอาหารทะเลถึงแม้ว่าจะเป็นสไตล์แบบ
ครับ เวียดนาม
เวียดนามแต่ก็เอาความสดเนี่ย
ครับ
<laughs> เข้ามาทดแทนนะครับ
ครับ
แล้วก็กลับเข้ามาเที่ยวที่ฮานอย
ครับฮาลองเบย์เนี่ย
ไปซาปาเนี่ยนะอีกอันหนึงที่ซาปานะ หลายคนเนี่ยก็ไปซื้อเสื้อผ้า นะกระป๋องกระเป๋า
แต่พี่เตือนก็อุบีไปก่อนนะ
อ่า
ว่ามันเป็นเสื้อยี่ห้อแบรนด์เนมนะแต่แท้หรือเปล่านี่ตาก็อยู่ที่แต่ละคนเลือกเอาเองก็แล้วกัน
อ่ะใช่แต่ว่าเอ่ออันนั้นก็คือมันเป็นส่วนหนึ่งของการช้อปปิ้งอ่ะนะเข้ามาฮานอยก็เจอสินค้าแบบเดียวกันแหละ
ฮะ ใช่แต่ว่าไปที่นู่นเนี่ยเนื่องจากว่า <coughs> ซาปาเนี่ยมันไปอยู่ทางตอนเหนือสุดของเวียดนามมันก็จะอยู่ใกล้กับจีนมันก็จะมีสินค้า ที่โลโก้เหมือนกันเด้เลยคือแบบดูไม่ออกอะว่าของแท้หรือของจริงอะ
ครับ
ข้ามฟากมามาขายอยู่บนซาปา
แต่ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าจีนกับเวียดนามเนี่ยเขาก็มีม่านกั้นกันอยู่นะเพราะว่าใครที่พกเอาโทรศัพท์มาจากเมืองจีนเนี่ยมันจะถูกตัดสัญญาณระหว่างชายแดนหมดเลยนะ
นะ อ่า ครับ
เออเพราะฉะนั้นน่าจะมีอะไรที่แบบว่าให้เราได้ไปสัมผัสอยู่เหมือนกัน
แต่สินค้าเขาเนี่ยก็คือ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องบอกว่าเหมือนเป๊ะ <laughs> แล้วราคาราคาถูกกว่าเป็นสิบเท่าอ่ะแล้วคือหิ้วไปก็ดูไม่ถูก <laughs> นะแล้วมันดูดูดีอ่ะจะอยู่บนยอดเขาซาปาช้อปปิ้ง
ครับ บางคนเขาซื้อสิบสี
สิบสีเลยเหรอ
อ่าสิบสีเพื่อที่ไปใช้สิบประเทศ
แต่ของแท้มีสีเดียว
เอ่ออาจจะไม่ใช่ทั้งหมด <laughs> แต่ว่าใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ดูเหมือนดูเหมือนยอมรับเลยว่าเหมือนผมซื้อ dry bag มาเนี่ย dry bag ยี่ห้อเดียวกับของแท้เลยนะกันน้ำได้เหมือนกันสภาพดีทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่เวลาออกออกทะเลไปดำน้ำ
แต่จริงๆอ่ะผมว่าเสื้อ เสื้อเสื้อทีเชิ้ตอ่ะ
อ่าอ่า
ของแท้นะ
คุณพี่รู้ได้ไงแท้
มันอาจจะเป็นของตำหนิแต่ว่าผมว่าเป็นของแท้
โอ้ราคามันถูกของแท้เป็นสิบเท่าเลยนะพี่บนยอดซาปา
ไม่ก็คือไม่เพราะว่าอย่างเสื้อเชิ้ตนี่นะเสื้อคอกลมเนี่ยแบรนด์ต่างๆเนี่ยถ้าขายอยู่ตามร้านก็คือเจ็ดแปดร้อยใช่ไหมขายที่นั่นก็สามสี่ร้อยแล้ว
อืมก็อาจจะเป็น
นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นตำหนิ
อาจจะเป็นของแท้แบบ
หรือไม่ก็แบบของแบบ เหลือจากสต็อกอ่ะ
ของอาจจะเป็นของ
เช่นมีอยู่ตัวเดียวมีอยู่สองตัวอย่างเงี้ย
ไม่หรอกผมว่าเป็นของของของแท้แบบปลอมแท้ๆอะพี่ <laughs> นะครับ
<laughs> ปลอมเกรดเออะ
<coughs> แล้วก็ เราก็จะกลับมาอยู่ที่ฮานอยกันที่ฮานอยก็แน่นอนว่าไปถึงฮานอยเนี่ยเราต้องไปเยี่ยมชมสุสานของรัฐบุรุษของเขาก็คือสุสานของลุงโฮที่นั่นนะครับแล้วก็ไปชมโบสถ์ฝรั่งที่ผสมผสานศิลปะของเวียดนาม
ครับ โอ้แต่ที่นั่นเนี่ยผมไม่ชอบใจอยู่อย่างหนึ่งนะไปที่นี้ต้องระวังก็คือว่า เออจะเข้าไปที่นั่นเนี่ยสุภาพสตรีคือเขาให้แต่งชุดเรียบร้อยนะ
ครับ
ใครใส่กางเกงขาสั้นไปเนี่ยถ้าเป็นเมืองไทยก็ต้องมีกางเกงช้าง
อ่าให้เช่าให้ยืม
แต่ที่นั่นเนี่ยเขายังไม่ได้เขายังแบบปล่อยปละละเลยอยู่ครั้งที่แล้วเนี่ยไปเจอ เจอกางเกงช้างตัวละเกือบพันแต่จำเป็นจะต้องซื้อให้ลูกค้า โดนฟันหัวแบะ
อืมเพราะฉะนั้นคือปกติ
<laughs> ต้องเรา มีอะไรก็ต้องบอกไกด์
แทบทุกประเทศอะครับเวลาเข้าสถานที่สำคัญทางศาสนาสถานที่ที่เขาเคารพนับถือเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของกาลเทศะในเรื่องของการแต่งตัวให้เหมาะสมนะครับซึ่งที่โบสถ์ฝรั่งในเวียดนามคือเวียดนามเนี่ยได้รับอิทธิพลจากยุคล่าอาณานิคมค่อนข้างเยอะก็จะมี ชาว มีคนเวียดนามที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยอยู่กันค่อนข้างเยอะนะครับทริปนี้เนี่ยเราไปเที่ยวกันเราพักกันที่เวียดนามเนี่ยออกเดินทางวันที่เก้าถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมนี้
ครับ
เที่ยวกันแบบราคาสบายๆเลยนานๆ ราคาแบบนี้จะมีทีของเราเวิร์นะอยู่เพียงแค่คนละ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
สี่คืนเลยนะ
ห้าวันสี่คืนเลยนะครับคือได้นอนโรงแรมดีๆที่บนซาปา
<laughs>
นอนโรงแรมลอตเต้ที่ฮานอยได้พักผ่อนสบายๆชิลๆที่ฮาลองเบย์ได้เที่ยวเมืองหนิงบิงเมืองหนิงบิงนี้เป็นเมืองหลวงเก่าของเวียดนามซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับซึ่งทริปนี้เนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ไปเที่ยวไป ชมความสวยงามของประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียนด้วยกันนี่แหละนะครับออกเดินทางวันที่เก้าถึงสิบสามพฤษภาคมนี้แล้วนะครับอีกไม่กี่วันแล้วก็รีบจองกันเข้ามาส่วนทริปที่จะออกอีกไม่กี่วันในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้เนี่ยพฤษภาคมเรามีอีกสองทริปที่ยังเปิดขายอยู่ก็คือไป รัสเซียกันวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหกโดยเรือสำราญล่องแม่น้ำวัวก้า
ครับ
แล้วก็ไปชมดอกไม้สวยๆ ที่ฮอกไกโดอากาศดีๆ สบายๆ ชมพิงค์มอสที่บานเป็นพรมสีชมพูที่ฮอกไกโดในวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ
ครับ
ซึ่ง Around the World มีทริปต่างๆให้คุณเลือกมากมาย แล้วไม่ว่าไปทริปไหนก็ตาม อย่าลืมทาครีมกันแดดของชิล ชิลของ Around the World นี่คุณภาพดีนะครับ อันนี้การันตีผมใช้เองด้วยนะครับ แล้วหลายคนใช้แล้วก็ติดอกติดใจ
ครับ
ส่วนพี่ตะเกิงก็มีข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลา <laughs> มานำเสนอจากทุ่งกุลาร้องไห้
ครับ
นะครับซึ่งสามารถ
อ่า ไปเที่ยวกันนะครับ
สั่งซื้อได้นะครับ ไปเที่ยวด้วยกันฤดูร้อนนี้เนี่ยเราหาที่เย็นๆไปเที่ยวนะครับ อยู่กรุงเทพอุณหภูมิอากาศ สี่สิบกว่าองศา อุณหภูมิการเมืองก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากช่วงนี้นะครับ วันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ วันอาทิตย์พักผ่อนกันอย่างสบายๆ ชิลๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับ